ต่อไปไตรสิกขา ด้านที่สามก็คือปัญญาเรื่องความรู้ความเข้าใจ ด้านนี้ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ความจริงนั้นปัญญาว่าไปแล้วมันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของจิตใจนั่นเอง อย่างในเวลาแยกแบบขันธ์ห้าเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดว่าปัญญาเนี่ยไปอยู่ในด้านจิตใจ แล้วมันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของจิตใจนั่นเอง อย่าไปถือเป็นสำคัญผมจะพูดให้ฟังนิดหน่อยนะฮะก็ถือว่าพอได้ผ่านผ่านหูไว้ คือว่า อย่างในเวลาแยกแบบขันธ์ห้าเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยทางพระท่านแยกส่วนออกไปว่าเป็นการประชุมเข้าของส่วนประกอบห้าอย่าง หรือห้ากองห้าประเภท เวลาแยกแบบขันธ์ห้าเนี่ย มีรูปเนี่ยรูปธรรมฝ่ายร่างกาย แล้วก็เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญาความกำหนดหมายที่ทำให้จำได้หมายรู้เขียวแดงเหลืองเป็นต้น แล้วก็สังขารคุณสมบัติที่ปรุงแต่งจิตใจนะให้ดีให้ชั่ว แล้วก็วิญญาณ ตัวรู้รู้เห็นได้ยินได้กลิ่นเป็นต้น ทีนี้ปัญญาเนี่ยก็ไปอยู่ในสังขาร เครื่องปรุงจิตปรุงแต่งให้จิตดีจิตชั่วจิตมีกำลังมีความสามารถหรือทำให้จิตอ่อนแอเป็นต้น จะเห็นว่าปัญญาไปอยู่ในหมวดเดียวกันเรื่องเครื่องปรุงของจิตเลยอยู่ในสังขาร ก็อยู่ในพวกจิตปนๆกันอยู่ แต่ทีนี้พอมาแยกแบบการพัฒนาชีวิตเป็นสามด้านการดำเนินชีวิตเป็นสามด้าน กลับแยกเป็นพฤติกรรมจิตใจและปัญญานี่ปัญญาออกมาใหญ่เลยนะ เดิมเป็นตัวเดียวในเครื่องปรุงจิตเท่านั้นเองออกมาเป็นตัวบทบาทใหญ่ ทีนี้พอมาแยกแบบด้านพฤติกรรมจิตใจและปัญญาเป็นสามด้านก็ปัญญาเป็นตัวสำคัญ ทำไมแยกออกมาล่ะก็เพราะว่าปัญญานี่เป็นเรื่องใหญ่อย่างยิ่งเลย นะ จิตใจมันเป็นเรื่องของคุณสมบัติอยู่ภายในนะเป็นเรื่องของตัวเอง แต่ปัญญานี่เป็นเรื่องที่จะก้าวออกไปสู่จักรวาลโลก ทุกอย่างเลยที่จะรู้เข้าใจอะไรต่างๆนะ แดนใหญ่มีทางมีหน้าที่มีงานมีขอบเขตมากมายเหลือเกินเรื่องปัญญาเรื่องเดียวใช่ไหม นะแล้วมนุษย์จะพัฒนาได้ชีวิตจะดีงามเนี่ยมันขึ้นต่อปัญญาเป็นสำคัญตลอดจนจะเป็นพระพุทธเจ้าได้นะ จะพัฒนาวิชาการแม้แต่วิชาการทางโลกอาชีพต่างๆวิทยาศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์อาศัยปัญญาทั้งนั้น ฉะนั้นปัญญานี่เป็นเรื่องใหญ่ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะที่ออกมาสู่เรื่องของการสร้างสรรค์ในโลกของมนุษย์อะไรต่างๆฉะนั้นปัญญาก็แยกเป็นด้านสำคัญตั้งหากออกไปเลย นะ แทบจะว่าใหญ่กว่าด้านจิตอื่นที่มีองค์ประกอบเป็นร้อยๆนะ ปัญญาเป็นตัวบอกหมดจะให้เจ้าตัวไหนทำหน้าที่อะไรจะทำงานยังไงจะควบคุมจะจัดยังไงหมดเลยใช่ไหม ไอ้เจ้าตัวอื่นจะทำไงก็รับใช้ปัญญาถ้าปัญญาดีสักอย่างไอ้เจ้าปัญญาบอกบทเสร็จหมดใช่ ก็เลยแยกปัญญาเป็นเรื่องใหญ่และเป็นแดนที่สูงสุดเลย เอานะฮะทีนี้แปลว่านี่ด้านปัญญา ทีนี้ด้านปัญญานี่ก็ มีทั้งปัญญาที่รู้เรื่องที่มนุษย์จัดสรรตกลงกันยังไงตามวัฒนธรรมประเพณีระบบแบบแผนจัดตั้งที่เราเรียกว่าวินัยนะ สืบสืบถ่ายทอดกันมาวางเป็นตายตัวแล้วเราก็รู้ไปตามนั้นแล้วเราก็ประพฤติปฏิบัติดำเนินชีวิตได้ ใช่ไหมนี่ปัญญารู้เรื่องตามที่มนุษย์ตกลงกันทั่วๆไป อันนี้เป็นเรื่องสามัญ แต่แค่นี้ก็สำคัญแล้วเพียงแต่เรียนรู้สิ่งที่มนุษย์ได้จัดวางตั้งไว้เพื่อจะให้สังคมของตัวอยู่กันได้เนี่ยแค่นี้ก็เรียนกันแทบตายแล้วใช่ไหมนี่ก็ด้านหนึ่งแหละ ทีนี้ปัญญาที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือรู้เข้าไปถึงความจริงที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่มนุษย์มาตกลงกันจัดวางนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยในกรในขอนี่ก็เป็นเรื่องความรู้ในระดับที่มนุษย์จัดตั้งใช่ไหมว่าคนนั้นชื่อกอคนนี้ชื่อขอเป็นความรู้ระดับสมมติระดับวินัยเท่านั้นแต่เบื้องหลังในกรในขอคืออะไร นั่นคือชีวิตคนที่แท้จริงอยู่ในธรรมชาติใช่ไหมมีจิตใจโอ้มีสภาวะยังไงเกิดมาได้ยังไงร่างกายของเขาเกิดจากอะไรมาประกอบทำไมเขาจึงเกิดมาได้ เนี่ยแล้วชีวิตของเขานอกจากกายมีด้านจิตใจจิตใจเป็นยังไงโอ้กฎธรรมชาติมันโยงไปหาสิ่งต่างๆรู้เข้าไปถึงความจริงของธรรมชาติอันนี้นี่ลึกซึ้งมากใช่ไหมฮะ อันนั้นก็ไปอ่านว่าเราจะดำเนินชีวิตธรรมดานี่ ปัญญาในระดับรู้เข้าใจสิ่งที่มนุษย์จัดตั้งวางระบบไว้นี่ให้อยู่ในแนวทางที่มนุษย์ผู้มีปัญญาได้วางไว้แล้วก็สังคมก็ได้ถ่ายทอดกันมาลงตัวยอมรับว่าอันนี้ดีเป็นประโยชน์ แต่ว่ารู้แค่นี้ไม่พอ เพราะว่าแค่นี้ บางทีไม่รู้เหตุรู้ผลเขาวางทำไมเป็นเพราะอะไรจึงวางอย่างนี้และที่มนุษย์รุ่นเก่าวางไว้ต่อมาสังคมเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่เหมาะก็ได้ใช่ไหมหรือว่าอาจจะวางด้วยความเข้าใจผิด พฤติกรรมระบบสังคมอย่างของฝรั่งเดี๋ยวนี้ที่รู้ตัวว่าวางมาตั้ง สองพัน ปีบางอย่างก็ผิดใช่ไหม ทำให้เกิดโทษกับชีวิต ทีนี้ถ้าไม่มีปัญญารู้ความจริงธรรมชาติลึกซึ้งกว่านั้นแก้ไม่ได้ใช่ไหมก็ไปเป็นทาสของอารยธรรมเป็นทาสของวัฒนธรรมเก่า นั่นก็เลยต้องมีปัญญาที่รู้ถึงความจริงของธรรมชาติแท้ๆซึ่งเป็นความจริงแน่นอน เป็นระบบความสัมพันธ์ในธรรมชาติอันนี้ที่ยิ่งใหญ่ นี่คือความรู้ที่ว่าสามารถทำให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ รู้โลกชีวิตตามเป็นจริงนะ อันนี้ก็แปลว่าอย่างน้อยก็แยกปัญญาสองระดับแหละใช่ไหมระดับที่เกี่ยวกับเรื่องที่มนุษย์จัดวางตั้งให้ดำเนินชีวิตกันได้สามัญในสังคม แล้วก็ปัญญาที่รู้เข้าถึงความจริงที่เป็นปรมัตถ์เป็นความจริงแท้นะตามกฎธรรมชาติ แต่นอกจากนี้แล้วก็ยังมีปัญญาที่ตื้นลึกกว่ากันเยอะแยะใช่ไหม ปัญญาในแง่ของการรู้ข้อมูลเข้าใจสิ่งที่มองเห็นเฉพาะหน้า นะรับรู้สิ่งต่างๆรับรู้เข้าใจตามเป็นจริงไหมนะไม่ใช่ดูตามชอบใจไม่ชอบใจ นะแค่นี้รับรู้ก็มีเรื่องปัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง รู้เข้าใจมัน ต่อไปก็รู้ลึกลงไปอีก สามารถคิดเชื่อมโยงสิ่งโน้นสิ่งนี้ข้อมูลโน้นข้อมูลนี้นะไม่ใช่ เมื่อกี้นี้รู้ข้อมูลนั้นข้อมูลนั้นเฉพาะแต่ละอย่างก็เข้าใจต่อมาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นอีกใช่ไหม เออ นอกจากรู้ว่าคืออะไรแล้วรู้ว่าเป็นอย่างไรอีกนะ ต่อไปยังรู้ว่าเป็นเพราะเหตุไรอีกสามารถสืบสาวเหตุปัจจัยที่สืบเนื่องกันมาอีกใช่ไหม ต่อไปก็สามารถที่จะคิดวิเคราะห์แล้วก็นอกจากวิเคราะห์ยังวินิจฉัยอีกวินิจฉัยว่ามันมีทางเลือกอย่างนี้เอายังไงนะอันไหนจะดีที่สุดวินิจฉัยอย่างนี้นะ การวินิจฉัยนั่นก็จะมีปัญหาอีกเช่นว่าทางด้านจิตเข้ามา เช่นว่าวินิจฉัยเกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องคน นะก็จะมีว่าเอ๊ะเกิดต้องการผลประโยชน์ นะ หรือมีความลำเอียงนะก็จะวินิจฉัย ไม่เที่ยงธรรมไม่ตรงความจริงหรือมีความโกรธแค้นการวินิจฉัยก็จะผิดพลาดเพราะนั้นก็จะมีเรื่องของด้านจิตเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องตลอด นอกจากพฤติกรรมไปหาข้อมูลแล้ว ด้านจิตใจก็จะมาครอบงำทำให้ปัญญานี้บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ถ้ามาครอบงำถูกกิเลสครอบงำฝ่ายจิตใจก็มามีอิทธิพลต่อฝ่ายปัญญาทำให้ไม่ได้ความจริงแท้หรือไม่ถูกต้องนะ ไม่เป็นอย่างที่มันควรจะเป็น ดังนั้น ปัญญาก็จะมีเรื่องต้องทำเยอะแยะนะ แล้วก็มาปัญญาที่มาใช้แก้ปัญหา เกิดไปพบสถานการณ์อย่างนั้นอย่างนี้แล้ว นะเกิดติดขัดคับข้องขึ้นมา อันนี้สถานการณ์นี้ใหม่ไม่เคยเจอแล้วจะเอาความรู้เก่าที่เรียนรู้มาเนี่ยมาประยุกต์ใช้อย่างไรใช่ไหมแก้ปัญหานี้ได้ก็ต้องมีความสามารถในการที่จะเชื่อมโยงประสบการณ์เชื่อมโยงข้อมูลความรู้ ตลอดจนกระทั่งคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ก็เอาความรู้เดิมนั่นแหละมาสร้างเป็นความรู้ใหม่ขึ้นมาเป็นความสามารถในการเชื่อมโยงความรู้ เนี่ยปัญญามีเรื่องเยอะเลย จนกระทั่งในที่สุดก็รู้เข้าถึงความจริงของธรรมชาติของชีวิตที่แท้ระบบความสัมพันธ์ในธรรมชาติหมดกว้างขวาง จนกระทั่งตรัสรู้โพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าไปนะ อันนี้แหละครับนี่ก็เป็นเรื่องที่แยกเรื่องการพัฒนาชีวิตของมนุษย์สามด้านเป็นศีลสมาธิปัญญา และทั้งสามอย่างนี้สัมพันธ์เกื้อหนุนกันอยู่สัมพันธ์กันอยู่แยกจากกันเด็ดขาดไม่ได้